26 กรกฎาคม 2567 ขณะนี้เวลา 7:25 น.นะครับ นำข้อมูลข่าวสารเรื่องฟ้าฝนมาฝากพี่ฝากน้องครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้ฝนกันทั่วหน้านะครับ แต่ก็ได้ส่วนมากแล้วจะเป็นฝนปรอยๆนะครับ ไม่ใช่ฝนตกหนักอะไร ยกเว้นที่บึงกาฬรู้สึกว่าฝนจะตกหนักนะเมื่อคืน หลายอำเภอตกหนักตกเม็ดใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ แต่บางอำเภอก็รินปรอยๆ เมื่อคืนนี้ก็มีทั้งอีสานบนอีสานตอนกลางและอีสานตอนล่างนะครับและเช้านี้อีสานตอนกลางก็มีตกแถว ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ นะครับร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ ศรีสะเกษนะครับอีสานตอนกลางตอนล่างก็โคราชนะครับบุรีรัมย์ก็เมื่อคืนนี้ก็มีตกอยู่และยันตกตอนเช้าก็มีปล่อยๆอยู่ในหลายพื้นที่นะครับแล้วก็มีเมฆหนาแน่นอยู่นะครับ นี่คือฝนตั้งแต่เมื่อคืน สำหรับภาคกลางก็ฝนอยู่ในโซนกาญจนบุรีราชบุรีนะครับ ตกยันเช้ามืดเลยนะครับตกมาจนถึงเช้ามืดเลยแถวราชบุรีแถว กาญจนบุรีนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับพี่น้องครับการคาดการณ์วันนี้ฝนก็คงจะเน้นภาคเหนือครับพี่น้องครับ ฝนจะเน้นภาคเหนือโดยเฉพาะภาคเหนือที่มีรอยต่อกับพม่านะครับด้านตะวันตกนะครับ รอยต่อกับพม่า แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกขีดยาวขึ้นไปจนถึงจังหวัดเลยเลยนะครับภาคตะวันออกขีดยาวขึ้นไปจนถึงจังหวัดพิษณุโลกนะครับยาวไปเลยนะครับ สำหรับ คืนนี้นะครับในช่วงบ่ายแก่ๆจนถึงค่ำนะครับ บ่ายแก่ๆจนถึงค่ำฝนก็จะมีที่ ภาคเหนือนะครับภาคตะวันออกส่วนอีสานเราก็จะเป็นโซนเดิมครับโซนเดิมโซน แนวด้านตะวันออกของภาคอีสานนะครับบึงกาฬสกลนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญเหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้บ่ายแก่ๆถึงค่ำนะครับ บ่ายแก่ๆถึงค่ำโซนเดิมนะครับบึงกาฬสกลนครนครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์อำนาจเจริญยโสธรประมาณนี้นะครับประมาณนี้ซึ่งบางจังหวัดที่เอ่ยไปอาจ จะไม่ถึงนะครับแต่ที่แน่ๆนี่ บึงกาฬสกลนครนครพนมเนี่ยตัวหลักเลยนะครับเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่นี้ตกติดต่อมาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับ โดยเฉพาะบึงกาฬครับบึงกาฬกับนครพนมเนี่ยติดต่อกันมาเป็นสัปดาห์แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะได้น้ำได้เนื้อไหมเพราะว่า มันเป็นฝนที่ เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับไม่ใช่ฝนตกหนัก เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางมีบางจุดเท่านั้นที่ตกหนักนะครับบางจุดที่เป็นสีเข้มสีส้มสีเหลืองหน่อยก็นั่นคือตกหนักนะครับ แต่ส่วนมากแล้วจะเป็นฝนปล่อยๆ สกลนครเราเมื่อคืนนี้ก็ ได้ที่บ้านม่วงคำตะกร้านะครับบ้านม่วงคำตะกร้าแล้วก็ปลิวใส่อากาศอำนวยบ้างเล็กน้อยนะครับ นอกนั้นก็ปลอดภัยกรีดยางสนุกสนานกันเลยเมื่อคืนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่องดาววริชภูมิน้ำอูนกุดบากเต่างอยภูพานแถวนี้กรีดยางสบายเลยเมื่อคืนนี้นะครับ แต่สำหรับคืนนี้นะครับ มีฝนนะครับสำหรับคืนนี้บ่ายและค่ำ อาจจะเริ่มก่อตัวตั้งแต่บ่ายแก่ๆเหมือนเดิมนี่แหละนะครับ แต่ก็เป็นฝนปานกลางถึงปล่อยๆนะครับ ไม่ใช่ฝนหนัก สำหรับวันนี้ฝนจะ ปานกลางถึงปล่อยๆ นะครับ จึงแจ้งให้พี่น้องรับทราบโดยทั่วกันส่องฟ้าหาฝนเช้าวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 นะครับ แจ้งพี่แจ้งน้องว่าสรุปนะครับ สรุปภาคอีสานเราก็ยังมีฝนในช่วงบ่ายและค่ำ ภาคเหนือหนาแน่นหน่อยนะครับ ฝนทางภาคเหนือหนาแน่นหน่อย ภาคตะวันออก นะครับ ภาคเหนือภาคตะวันออกก็หนาแน่นเหมือนกันนะครับสำหรับอีสานแล้วเป็นฝนปานกลางถึงเล็กน้อยนะครับ ปานกลางเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับสำหรับบ่ายและค่ำวันนี้ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ